สวัสดีครับ นี่คือรายการกากเกรียน gamer นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเกม Team Fortress ภาคสองนะครับ วันนี้ผมก็แต่งไอเทมมาเยอะมากมายนะครับ วันนี้ผมก็จะวาร์ปไปแล้วครับ ครับ ตัวนี้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมว่าผมผิดแล้วล่ะ ไปผิดทาง โคตรควายเลยกู แล้วใครมันโดนล่ะเนี่ยพี่เอ้ย ใจใจใจเย็นเย็นพี่พี่พี่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเย็น ใครเขายิงอะไรกันนะกันหนาวะ โยนไปถึงข้างใน มามามา โดนเลย โดน เลยอะนะ โดนเลยอะ โดนเลยอะต้องเอาอันนี้เลยอะ ก็ต้องแบ็คบ็อกเลยอะไม่ดีกว่า มันถึงก็ต้องยังหลานเอ เอ ปากบอก คุณรักหนีไป นี่ก็จะมาทำ sniper ให้พวกคุณดูแล้วครับ เออ เมื่อไหร่มันจะออกมาวะ กูยังเฮียอะไรเนี่ย ต้องไปแล้วไปแล้วเป็นสัตว์ลงอย่างเท่นี่เลยไดเวท นั่งขู่เลยเอเอเอ ตาย วิ่งเล่นไม่ไอ้เหี้ยอะไร มันจะเออะไรกันตั้งกันนะ เอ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  เอ เฮ้ย วันนี้ครับก็จะ ให้คุณนั้นติดตามผมด้วยนะครับ ถ้า